สวัสดีค่ะ ปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยนะที่ทำให้คนที่แบบมีความฝันว่าอยากจะซื้อบ้านแล้วแบบตัดสินใจว่าโอเคยังไม่ซื้อดีกว่านะคะ ตอนนี้มีหลาย ๆ กระแสเข้ามาเลยนะคะที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความกังวลแล้วก็แบบอยากมีบ้านแต่ตัดสินใจที่แบบจะชะลอการซื้อนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะที่ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็กังวลนะคะว่าเดี๋ยวเกิดภาวะวิกฤตโรงงานไม่มี OT เดี๋ยวจะผ่อนบ้านไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจโอเคยังไม่ซื้อชะลอการซื้อไปก่อนนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยนะคะหลายๆจังหวัดเนี่ยก็คือมีความเจริญมีโรงงานอุตสาหกรรมหรือมีแหล่งงานเกิดขึ้นใหม่ๆก็ทำให้หลายๆท่านอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าจะอยู่ที่นี่นานไหมหรือจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านดีก็เลยยังแบบตัดสินใจยังไม่ซื้อ